ถ่ายรูปหน่อยนะโอ้โหตาน่ากลัวมากเลยอย่าไปจับมันนะมันกัดนะ
ดูหน่อย
จะจับผิวหนังอะ
เออ
มาดูหน่อย
มันหัวชนนะมันชิดประมาณนั้นมันแหลมหน่อยไหมน่ะ มันมองโอ้ยมันจะกินน้องโอหรือเปล่า ไม่รู้หูมันฟัง หนังเหนียวมากเลย
ฟันอ่ะ
ดูไปแล้วบลูโอ้โหหนังแข็งมากเลย
ขอจับหน่อย
พ่อจ๋า เขาบอกว่าห้ามจับเด็ดขาดสิ
อ่า
พ่อเขาบอกว่าห้ามจับเด็ดขาด
แต่ไม่
มันมาจากอเมซอน
แอฟริกาไม่ใช่เหรอ
เออแอฟริกาดูเขาต้องบดให้มันอย่างเนี้ย มันเคี้ยวไม่ได้มันตัวใหญ่ โนโอเนี่ยพุ่งเข้าไปไม่ได้นะโอนะมันมองอย่างนั้นน่ะมันผึกมาทีเดียวแล้วน่ะอย่าเข้าไปเอ้เอ้าไอเนี่ย
อยากได้ขนมอ่ะเขาแจกขนม
จะไปเล่นกับเขาอีกอ่ะ
มามาไม่ได้ไม่ได้